พอใกล้ๆวัดนี่ แรงเลยเนี่ย พอใกล้ๆวัดนี่แรง แต่แถวบ้านติ้วแรง จนกิ่งไม้อะไรหกหักหล่นตามถนน ค่อยวกค่อยๆค่อยๆคลานมาเมื่อกี้เนี่ย ฝนรู้สึกว่าแรงมากวันนี้ ตั้งแต่เห็นมาปีนี้ ตั้งแต่ปีนี้มาก็ เห็นฝนคราวนี้แหละฝนตกแรงมาก หลวงพ่อคูณของพวกเรา หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็ลงกรุงเทพเมื่อวันที่ 12 วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 หลวงพ่อนั่งเครื่องจากอุดรไปถึงกรุงเทพตอนบ่าย พอออกจากสนามบินดอนเมืองก็เห็นโทรศัพท์หลายสายเข้ามา หาโชเฟอร์ของหลวงพ่อนะไม่ใช่หลวงพ่อไม่ได้นั่นน่ะ โชเฟอร์หลวงพ่อ เขาว่า มีเรื่องด่วนนะ สรุปแล้วก็คือฝ่ายครูบาอาจารย์เนี่ยส่งข่าวไปด่วน ตอนบ่าย หลวงพ่อได้รับเรื่องอะไร หลวงพ่อคูณ มรณภาพแล้วนะเราหลวงพ่อคูณบ้านไร่ใช่ไหม เพราะเราก็คิดว่าหลวงปู่พ่อหลวงปู่คูณบ้านไร่ท่านก็ป่วยหนัก มา เป็นนมนานแล้วคิดว่าท่านคงละสังขารมั่ง เขาบอกไม่ใช่นะ หลวงพ่อคูณวัดป่าภูดินอ้าว เรื่องอะไรวะ หลวงพ่อก็สะดุ้งโหยงเหมือนกันเหมือนกันเลย อยู่ที่ไหน พอสืบสอบดูแล้วนู่นอยู่ทาง ประดังเบซาทางภาคใต้เนี่ยอ้าวท่านไปอะไรก็เลยสืบสอบถามข่าว ก็ได้ความ ขึ้นมาว่าท่านไปเยี่ยมญาติโยมทาง บิดาที่มาเลเซียเหมือนกัน อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ทราบนะ โอ้ ตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อก็ได้ติดต่อประสานงาน ได้พูดกับหลายผู้หลายคนในช่วงนั้นก็ฉลาม ดาบเดชที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาก็อยู่ที่สวนแสงธรรม แล้วก็พูดคุยกันให้ประสานทาง ตำรวจด้วยนะ เขาก็ต่างคนก็ต่างให้ความร่วมมือกัน ทุกผู้ทุกคน อย่างดีพูดง่ายๆจากนั้นก็ได้หลวงพ่อก็ได้ออกไปทำธุระ ออกไปทำธุระข้างนอกเสร็จแล้วก็ได้มาเมื่อคืนนี้ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆ หลวงพ่อรู้สึกว่า จะว่ายังไง เมื่อหลวงพ่อ ของพวกเราได้จากไป เป็นสหธรรมิกกำลังที่จะเป็นกำลังหลัก เป็นกำลังให้พระพุทธศาสนา เป็นกำลังให้หมู่พวกเพื่อน ถ้าหากว่า ถ้าหลวงพ่อ อย่างงานของหลวงปู่เทียนอย่างนี้ หลวงพ่อก็ถามว่าหลวงพ่อคูณอยู่ไหม เขาว่าหลวงพ่อคูณไม่อยู่ท่านลงกรุงเทพท่านไม่ได้อยู่ท่านติดธุระไม่ได้อยู่ หลวงพ่อก็เอาได้มา ถ้าหากว่าหลวงพ่อคูณอยู่ไหมอยู่ เอา ท่านก็มาในงานนี้ใช่ไหมมาครับเอาถ้ามาหลวงพ่อก็บางทีก็หลวงพ่อติดทางโน้นก็ไม่ได้มา เพราะเหตุไรเพราะว่าที่บางสิ่งบางอย่างบางงาน ถ้าหากว่าไม่มีครูบาอาจารย์พูดกล่าวอะไรเลย งานก็รู้สึกว่ามันจะ ไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่ามีครูบาอาจารย์ พูดปรารภเรื่องงานซะหลวงพ่อก็ถ้าหลวงพ่อคูณอยู่หลวงพ่อก็ ไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจ ว่าท่านจะได้ช่วยพูดกล่าวแนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่าที่เข้ามาถึงจะพูด อย่างไงก็ยังอบอุ่น เพราะมีครูบาอาจารย์ได้พูดได้กล่าว แต่ถ้าหากว่าไม่มีครูบาอาจารย์พูดกล่าวอะไรเลยก็รู้สึกว่างานก็รู้สึกว่า ร่อยหรอไป เหมือนกับ ไม่ได้พูดไม่ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์พูด เพราะนั้น หลวงพ่อคูณจากไปคราวนี้หลวงพ่อก็โอ้ ทำไมไปเร็วนักหนอหลวงพ่อคูณเราในนอวะ แต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ได้บอกกล่าวให้แก่พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งเป็นความประมาทนะเพราะชีวิตมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน อย่างหลวงพ่อของเราเนี่ย เป็นตัวอย่างแต่ถึงยังไง ความให้ ป่วยของท่าน หลวงพ่อก็ได้สืบสอบถามข่าว เมื่อ2 เดือนให้หลัง ท่านที่มาจากกรุงเทพท่านเล่าให้หลวงพ่อฟัง เป็นตุเป็นตะท่านพูดละเอียดนะ ท่านบอกว่าขึ้นมาถึงสนามบินดอนเมือง วันนั้นเครื่องบินมันดีเลย์เครื่องบินไม่เข้ามันไม่ขึ้น มันอยู่เรื่องอะไรก็ไม่ทราบ ท่านก็เลยนั่งอยู่ในสนามบินถึงนานตอนนั้นเกือบ2 ชั่วโมง พอขึ้นเครื่องบินเสร็จแล้วเครื่องบินก็ไม่ขึ้นอีก มาอยู่ที่ลานบินอีกนานอีก แต่ไม่รู้เท่าไหร่ คล้ายๆว่าท่านเหนื่อยเพลียเต็มทน จากนั้นก็เครื่องบินก็ขึ้นมา พอขึ้นมาถึงใกล้ๆอุดรท่านเป็นลมใช่ไหมนะ ท่านเป็นลมหลวงพ่อคูณเราเนี่ยเป็นลม เป็นลมก็พวก ในเครื่องบินก็เลย ช่วยพยุงท่านหามท่านลงมาท่านก็ ขี้แตกเรี่ยวราดไม่รู้สึกตัวเลยนะ นี่แหละ จากนั้นก็เอาเข้ามาโรงพยาบาลศูนย์อุดร เขาก็ปฐมพยาบาล ท่านก็ไม่มีอะไร ก็หายปกตินะ นี่แหละหลวงพ่อเมื่อท่านจากไปครับคราวนี้นะหลวงพ่อก็ยังมาคิดอีกว่า อันนั้นก็ว่าที่เป็นฉนวนหรือว่า เป็นเหตุอันหนึ่ง ที่ ไม่ได้ดูแลรักษาท่านแต่ต้นมือแต่ต้นเหตุ ที่ท่านเป็นเกี่ยวกับ การอ่อนเพลียหรือว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าการเกี่ยวกับโรคหัวใจของท่านแต่ถ้าหากว่า ท่านการป่วยในคราวนี้นะถ้าหากว่าเปรียบเทียบดูแล้วก็ คงจะ ว่าหัวใจล้มเหลว หรือว่าหัวใจขาดเลือด อันนี้ผมหลวงพ่อเองก็ไม่ใช่หมอนะ แต่ดูลักษณะถ้า ที่เคยได้ยินมาถ้าหมอเขาพูดเขาจะพูดลักษณะอย่างนี้แหละ อันนี้ว่าหัวใจล้มเหลว หัวใจขาดเลือดนะ ที่หลวงพ่อของเราที่จากไปในคราวนี้ แต่ก็ เมื่อคราวนั้นท่านก็พูดให้ฟัง คนนั่งติดกันหลวงพ่อก็ถาม หลวงพ่อก็เลยกระซิบถามว่าเป็นไงปู่ ขณะที่ มันจะเป็นลมที่ใจจะขาดหรือว่ามันจะเป็นลมในคราวนั้นมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างผมเป็นไหม ท่านก็พูดให้ฟังเรียงลำดับให้ฟัง บอกว่า พอนั่งทำไมมันจะเป็นลมมันวิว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 เข้าท่านว่านะ วิววิววิวเข้าแล้วทีนี้ หิ่งห้อยมันออก แล้วมันออกที่ตา หิ่งห้อยมันออกยุบยับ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 ไปหมด พอหิ่งห้อยออกแล้วทีนี้มันตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้ จากนั้นมันเป็นวูบวาบวูบวาบวูบวาบ มันสีมันสลับสีแล้วก็สี แดงสีเหลืองสีดำสีเขียวอะไรมันออกสลับอยู่ในตาแต่ไม่ได้ลืมตานะมันออกอยู่ข้างใน จากนั้นมันก็นั่นแหละมันก็เลยวบ ไปเลยนะ พอจากนั้นมาฟื้นตัวขึ้นมาก็นี่แหละ มันลักษณะอย่างนั้น แต่เลยถามว่าแล้วทำยังไง ทำในช่วงนั้นใจทำยังไง ท่านบอกว่า มันก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็วิ่งปุ๊บเข้ามาหาหลักเลยนะงั้น มาหาหลักมาหาหลักจุดยืน จุดยืนของความรู้สึกนั้นๆแล้วก็บอกเอ้าจะไปแล้วเหรอเอาไปก็ไปวะ ถ้าก็อยู่กับตัวผู้รู้ทำว่างั้นนะ จากนั้นมันก็ หายเงียบไป อันนี้คือท่านพูดในวันนั้น แต่หลวงพ่อว่า ตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญมากในชีวิตของพวกเรา ก่อนที่ เราจะ มรณภาพหรือก่อนที่เราจะตายหรือว่า จุดที่เราจะออกจากร่างจิตของเราที่ออกจากร่าง จุดนั้นเป็นจุดที่จะต้องฝึกฝนเอาไว้แต่เนิ่นๆแต่ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ฝึกเอาไว้ ถึงคราวมาแล้ว มีอย่างนั้นเกิดขึ้นเราก็ต้องวิตกกังวลเอ้าเราจะหาใครจะหายามาให้กินใครจะมีหยุกยาที่ไหนเรื่องนั้นใครเป็นยังไงจะได้จิตใจมันก็พะวักพะวน ใครเข้าใจเป็นทุกข์ ถ้ามีอารมณ์โมโหก็โมโห ความโกรธความโลภความหลงเกิดขึ้นในช่วงนั้นไม่เป็นผลดี ไม่เป็นผลดีสำหรับดวงวิญญาณดวงนั้น แต่ถ้าว่าดวงวิญญาณดวงนั้น ก่อนที่จะ จิตที่ใจที่จะหลุดออกจากร่างนั้นนะ ก่อนที่จะตายในจุดนั้นนะที่จุดที่เราจะออกจากร่างนะ จุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญมากในหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่าน ให้ความสำคัญจุดนั้นมากๆคือจุดที่ ร่างกายกับจิตใจใจจะออกจากร่างกายที่มันจะฉีกออกจากกันนั่นนะ เป็นจุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อมากถ้าว่าใจของเรา ไม่ตั้งตนให้ดี พูดง่ายๆคล้ายๆว่าไม่ตั้งหลักให้ดี ใจของเราเป๋ถ้าเป๋จุดนั้นถึงจะเป็นบุญ ถึงจะเป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราได้สร้างบุญสร้างกุศล มากมายมหาศาลขนาดไหนก็เถอะแต่พอมาถึงจุดนั้นใจของเราคิดไปในอกุศลโกรธให้คนนั้น โมโหให้คนนี้ โลภ จุดนั้น โดยที่ไม่ได้คิดอะไรหรือเป็นห่วง หาอะไรคนนั้นหรือเป็นห่วงทรัพย์สมบัติหรือเป็นห่วงวัสดุสิ่งของเหล่านี้เป็นต้น ใจของเราก็จะไปเกาะกับสิ่งไปเกาะติดกับสิ่งนั้น ได้ง่ายที่สุดเลย เพราะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่พวกเราจะต้องฝึกฝนจิตใจของเรา ในเมื่อถึงคราวเช่นนั้น ในจุดนั้น เราก็ต้อง วิ่งคล้ายๆว่าเอาใจมาอยู่ที่ใจของเรา เอาใจที่มาอยู่ในความรู้สึกของเรา ทำใจของเราให้นิ่ง จะว่าภาวนาก็ใช่จะยึดพุทโธก็ใช่จะยึดพุทโธพุทโธพุทโธก็ใช่จะทำใจดูใจของตัวเองในช่วงนั้นก็ได้ อันนี้เป็นทางที่ถูกต้องในหลักของพระพุทธศาสนา หรือมากกว่านั้นก่อนที่เราจะตายหรือว่าก่อนที่เราจะหลุด เราก็ทำจิตใจของเราบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ ทำมามากน้อยในชาตินี้หรืออดีตชาติที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราข้าพเจ้า ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบังสกุล กฐินผ้าป่าสร้างกุฏิวิหารศาลาถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนา หรือช่วยเหลือชุมชนสังคมประเทศชาติ ช่วยเหลือคนทุกข์ยากลำบาก สิ่งไหนก็ตามที่เป็นบุญเป็นกุศลขอให้ประมวลเข้ามาหาข้าพเจ้าโดยเถิดข้าพเจ้า คงจะไม่มีชีวิตอีกต่อไปแล้วบุญกุศลให้มาช่วยข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ ถ้าหากว่าพวกเรา ได้ตั้งใจอย่างนั้นคิดอย่างนั้นในใจ ใจของเราก็จะเป็น ทองหรือว่าจิตใจของเราจะเต็มเปี่ยม มีความสุขอยู่ในใจ ถ้าหากว่าใจของเรา ขาดออกจากร่างในช่วงนั้น นี่แหละบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเราได้ทำไว้นะเหมือนกับเรา รวบรวมเพชรนิลจินดาหรือว่า เงินคำทรัพย์สมบัติเข้ากระเป๋าของเรา จากนั้นดวงวิญญาณดวงนั้นก็ แปลว่าดวงวิญญาณที่มีเงิน จากนั้นก็ไปสู่ปรโลกภายภาคหน้า ในเมื่อไปสู่ภายภาคหน้าก็นั่นแหละจะไปสู่สวรรค์ ตามกำลังบุญกุศลหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่ สมบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่มีความสุขไปเกิดไปเลือกเกิดได้ เราจะไปเกิดในสกุลไหนในเมืองไทยเนี่ย ถ้าว่าเรามีบุญแล้วเราไปเกิดไปเลือกเกิดได้ หรือเราจะไปอยู่สวรรค์ชั้นไหนเราก็ไปได้ แต่ถ้าว่าเราไม่มีบุญ เราไปเลือกไม่ได้นะเหมือนกับเราไม่มีเงินนะเราจะไปซื้อของในตลาดถ้าเราไม่มีเงินเราจะไปซื้อได้ยังไง มีแต่ไปดูดูเธอมองมองดูอยากได้ของอยู่แต่ว่าไม่มีเงินที่จะซื้อนะลักษณะอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าว่าพวกเรา สร้างบุญสร้างกุศลไว้แล้ว ดวงวิญญาณนั้นท่านจะออกจากร่างแต่ถ้าว่าดวงวิญญาณนั้น ท่านได้เป็นพระอริยบุคคลคือพระโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์อันนั้นไม่มีปัญหา พอออกจากร่างท่านก็ เป็น ตามไปคติของท่าน พระโสดาบันท่านจะไปเกิดสวรรค์ชั้นไหนหรือเป็นพรหมท่านก็ไปได้ พระสกทาคามีพระอนาคามีท่านจะไปเป็นพรหมก็ได้แต่พระอรหันต์ไม่ต้องพูดถึงแล้วท่านก็ อนุปาทิเสสนิพพานของท่านเข้าดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน แต่ต่ำกว่านั้นลงมาเนี่ยคือพระโสดาบัน ไปเลือกเกิดได้ แต่ว่าไม่ใช่มาตรฐานถ้าว่าเป็นพระโสดาบันจะอยู่ชั้นนั้นชั้นเดียวไม่ใช่นะ อย่างที่พระเจ้าพิมพิสาร ที่พระเจ้าอชาตศัตรูที่ลูกชายขัง ไว้ในคุก ฝังไว้ในคุกตีนเขาคิชฌกูฏที่กรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารสวรรคต พอสวรรคตในห้องพักในห้องขัง พอเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าพิมพิสารไปไหนหนอไปเกิดไหนหนอพระเจ้าค่ะ ที่พระเจ้าพิมพิสารถูกขัง ที่พระเจ้าพิมพิสารเป็นสัมมาทิฏฐิ พระพุทธองค์บอกว่าพระเจ้าพิมพิสารไปเกิดชั้นจาตุ ชั้นจาตุคือชั้นสวรรค์ชั้นต่ำชั้นต่ำสุดในบรรดาสวรรค์6ชั้น พระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลถามว่าทำไมพระเจ้าพิมพิสารจึงไปเกิดอยู่ในชั้นจาตุพระเจ้าค่ะทำไมไม่ไปเกิดชั้นสูงกว่านั้นอีก เพราะว่าพระโสดาบันสามารถที่จะไปเกิดชั้นไหนก็ได้ในสวรรค์6ชั้น พระพุทธองค์บอกว่าพระเจ้าพิมพิสาร ติดภพติดชาติคล้ายๆว่าพระองค์ ไปเกิดอยู่ชั้นจักขุมเนี่ยนะ หลายภพหลายชาติแล้ว พอชาตินี้ท่านก็อยากจะไปพอท่านมรณภาพลงไปท่านก็คิดถึงหมู่ญาติของท่าน เพราะท่านเคยอยู่ที่นี่มานาน จากนั้นท่านก็ได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์ชั้นจาตุ ทั้งที่ท่านจะไปชั้นอื่นก็ได้ พระพุทธองค์ตรัสอย่างนั้นนะ เพราะนั้นคือผู้ที่มีสมบัติสรุปแล้วนะผู้ที่มีสมบัติที่มีเงินคำทรัพย์สมบัติในกระเป๋า จะไปประเทศลาวก็ได้จะไปประเทศเขมรก็ได้ จะไปญี่ปุ่นก็ได้จะไปอังกฤษอเมริกาก็ได้เพราะอะไรเพราะมีเงินนะ แต่เราเลือกออกไปเกิดได้แต่ถ้าว่าคนที่ไม่มีเงินนะทีนี้ แต่อยากจะไปอเมริกาอยู่แต่มีเงินมันไม่พอไปได้แต่ประเทศลาวกับประเทศเขมรชายแดนใกล้ๆนี้เท่านั้น นี่แหละอันนี้ก็คือ คนที่มีเงินกับคนก็เหมือนกับคนที่มีบุญ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็คล้ายๆกันลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะนั้น บุญกุศลที่พวกเราได้สั่งสมความบุญกุศลไว้นี้เนี่ย นี่แหละ พวกเราไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาทเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดเบื้องต้นว่าก่อนที่จะออกจากร่าง จิตใจของเราที่จะออกจากร่าง ในช่วงนั้น เราควรทำอย่างไร แต่หากว่าพวกเรา ได้ฝึกฝนทางจิตภาวนา ได้ภาวนาได้สอดได้เรื่องภาวนาฝึกเรื่องภาวนาเอาไว้ เวลาเราจะออกจากร่างใจของเราเราป่วยเราไม่ต้องวิตกกังวล เราให้รำลึก เอาจิตอยู่กับตัวเอง ให้มีสมาธิอยู่กับตัวเอง ในคนเมื่อคนเราที่มีสมาธิอยู่กับตัวเองนั่นแหละ ไปสู่พรหมได้ง่ายเหมือนกับฤาษีสีไพร พวกฤาษีที่ท่านภาวนาอยู่ในป่าดงพงไพรพวกฤาษีทั้งหลาย เมื่อท่านมรณะลงไปแล้วท่านจะเข้าไปสู่ จะไปสู่พรหมโลกได้มากกว่า แต่ถ้าว่าผู้ที่เป็นกษัตริย์หรือเป็นเศรษฐีพ่อค้าประชาชน ได้ทำบุญ กับสาธารณประโยชน์โดยมากพวกท่านเหล่านี้จะไปสู่สวรรค์จะมากกว่า สรุปแล้วก็คือผู้ที่ภาวนา จะไปสู่พรหม ถ้าผู้ที่ทำบุญเกี่ยวกับการทำบุญทำทานไหว้พระรักษาศีลทำอย่างพวกเราท่านทั้งหลายโดยมากจะไปสู่สวรรค์ ไปสู่สวรรค์หรือมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้เป็นต้น แต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท เพราะชีวิตของพวกเราตายแล้วไม่สูญพูดง่ายๆพูดได้อย่างนั้น เพราะเหตุไรเพราะพระพุทธเจ้าท่าน ได้ตรัสได้พูดได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจน เมื่อพระพุทธเจ้าไปภาวนา ไปบำเพ็ญ อยู่ที่โคนต้นโพ เมื่อพระองค์ออกไปทรงผนวด เสด็จออกจากกรุงกบิลพัส ไปฝึก ภาวนาไปฝึกปฏิบัติอยู่ที่พุทธคยา เป็นเวลาถึง6 ปี ลองผิดลองถูกลองถูกลองผิดลองผิดลองถูก อดพระกยาหารตั้ง49 วันแล้วก็ภาวนา ถ้าเรานะดูในพุทธประวัติหรือว่า ดูใน ที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญ ในช่วงนั้น พวกเราจะรู้ได้ว่าไม่ใช่ธรรมดา แต่วันที่สำเร็จนั้นน่ะ วันที่สูตรสำเร็จหรือว่าท่านได้สำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในคืนวันนั้นน่ะวันเดือน6 เพ็ญนั้นท่านทำอย่างไรนี่แหละอันนี้พวกเราควรจะศึกษาอย่างยิ่ง ท่านนั่งภาวนาตอนหัวค่ำ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าออก อันนี้ก็คือ มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออก จากนั้นพระทัยใจของพระองค์รวมสงบลงเป็นหนึ่ง เมื่อรวมจิตรวมสงบลงเป็นหนึ่งแล้ว เกิดญาณทัศนะเกิดฌานจากนั้นพระองค์น้อมจิตของพระองค์ลำลึกชาติผลหลัง เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณนี่แหละหลวงพ่อเนี่ยพูดจุดนี้บ่อยๆทำไมจึงพูดจุดนี้เพราะว่า ถ้าว่าพวกเราว่าตายแล้วสูญพวกเราก็ไม่มีแก่จิตแก่ใจที่จะสั่งสมคุณงามความดีทำไปเพื่ออะไรก็ตายแล้วสูญ แต่ถ้าว่ามันไม่สูญมันตายแล้วเกิดอีกทำไมจึงว่าพิสูจน์ว่าตายแล้วเกิดอีกนะ พวกท่านทั้งหลายอย่าไปคิดว่าตายแล้วสูญนะตายแล้วเกิดนะพระพุทธเจ้ายืนยันนะ ถ้าพวกเราอยากจะรู้ให้นั่งภาวนา ทำจิตใจให้สงบ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านพาทำ ท่านนั่งสมาธิจิตใจจิตพระทัยของพระองค์รวมสงบลงเป็นหนึ่ง จากนั้นเกิดญาณทัศนะเกิดฌานรำลึกชาติผลหลังได้ ชาติที่แล้วเป็นยังไงอย่างพวกเราท่านทั้งหลายนั่งอยู่ที่นี่วันนี้มาจากไหน มาจากไหนมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่ด้วยเพราะอะไรแล้วเมื่อวานอยู่ที่ไหน วันก่อนอยู่ที่ไหนอาทิตย์ก่อนอยู่ที่ไหนเดือนก่อนปีก่อนชาติก่อนอยู่ที่ไหนมันมีเหมือนกับยาวเหยียดอยู่วิถีชีวิตของพวกเรา เดินทางแนวแถวกันมา จนถึงเดี๋ยวนี้ที่เราอยู่เดี๋ยวนี้นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านรำลึกชาติผลหลัง เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนชาติ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านนะ ให้เชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทีนี้ตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่านแบกกลดสะพายบาตรเข้าไปอยู่ป่าดงพงไพรไปศึกษาอยู่ในป่าดงพงไพรในที่สงบสงัดไปนั่งภาวนา ตลอดถึงหลวงตาหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่ต่างๆถามท่านเถอะท่านเหล่านี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นไงเชื่อไหมว่าตายแล้วตายแล้วสูญหรือตายแล้วเกิดท่านจะพูดแต่ตายเกิดแน่นอน ไม่มีสูญตายแล้วเกิด สิ่งที่ให้เกิดนั่นคืออะไรก็คือใจ ถ้าพวกท่านทั้งหลายนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบแล้วจิตทำให้จิตใจเป็นหนึ่งแล้วพวกท่านทั้งหลายจะรู้จิตใจที่เป็นอัปปนาสมาธิ ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธินะจิตใจที่เป็นอัปปนาสมาธิจิตใจที่ลึกซึ้งที่สุดในสมาธิที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นแหละเมื่อใจของท่านรวมสงบลงเป็นอัปปนาสมาธิ ท่านพวกท่านทั้งหลายจะรู้ได้ด้วยตนเองร่างกายเหมือนกับรถ แต่ จิตใจหรือนามธรรมที่รู้อยู่นั้นเหมือนกับคนขับรถ รถกับคนขับรถมันต้องอาศัยกัน ก่อนที่รถจะไปได้มันต้องอาศัยคนขับ คนขับรถเห็นได้ชัดถึงขนาดนั้นนะ ท่านจึงยืนยันได้ว่า ร่างกายนี้แตกตายสลายแน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น แต่คนขับรถนั้นออกจากรถนะอย่างหลวงพ่อคูณของเรา คล้ายๆกับว่า รถของท่านมันเสียแล้ว มันลูกสูบติดแล้ว ท่านเข้ามาเขย่าอะไรเขย่ายังไงมันก็เขย่าไม่ไปเพราะอะไร เพราะรถมันเสีย จะฝีมือดีขนาดไหนก็ดีเถอะมาเขย่ามันก็ไม่ไปเพราะอะไรเพราะมันเสีย รถมันเสียแล้ว แล้วมันเสียแล้วจะทำยังไง หลวงพ่อคูณจะมาเฝ้ารถเสียได้ยังไงทีนี้ มันจะเน่าละสิมันเสียละมันจะสนิมเกิดละสิ เพราะอะไรมันก็ผุพังไปหมดเพราะอะไรมันไม่ขยับ ผลที่สุดก็ได้แหละ ดวงวิญญาณคือใจของท่านก็ออกทิ้งรถเลย ทิ้งรถไปที่อื่นนี่แหละ จุดนี้แหละจุดที่ทิ้งรถไปที่อื่นนี่แหละให้พวกเราท่านทั้งหลาย มีเงินอยู่ในกระเป๋าหรือยัง ในสิ่งสั่งสมคุณงามความดีไว้หรือยัง ได้ประกอบบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเราแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าพวกเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมยังไม่ได้เตรียมตัวให้เตรียมไว้ซะนะ ต้องเดินทางแน่นอนเราจะต้องออกจากร่างนี้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นไม่ใช่เอาความตายมาขู่กันเอาความจริงมาพูดให้กันฟังอย่างชัดๆตายแล้วเกิดแล้วตายแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นร่างกายของเรานี่เอาเถอะ ถึงใครจะเฉลียวฉลาดถึงขนาดไหนก็เถอะหาเงินได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็เถอะ มากมายขนาดไหนก็เถอะเลี้ยงเถอะเลี้ยงร่างกายเนี่ย อาหารทุก เม็ด ให้มีอาหารโปรตีนทั้งหมด ถูกต้องตามสุขลักษณะทั้งหมดไม่ให้ผิดเพี้ยนเลย แล้วก็ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บดีที่สุด สั่งมารักษาร่างกาย ผ้านุ่งห่มดีที่สุด ที่มาเอาให้ร่างกายนุ่ง บ้านจะสร้างโออาหรูหราดีที่สุด ให้ร่างกายอยู่ ร่างกายนี้ก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอ ไม่มีที่จะเป็นหนุ่มเป็นสาวไปข้างหน้า เลี้ยงเท่าไหร่ก็ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าชราผลที่สุดถึงจุดจบ นี่แหละ เลี้ยงร่างกายเลี้ยงได้ แต่ว่าจะให้ สมบูรณ์พูนผลไปภายภาคหน้านะไม่มีทาง ใครจะเฉลียวฉลาดขนาดไหนก็เถอะเลี้ยงร่างกาย แต่ไม่มีทางที่จะใหญ่โต สวยงามไปข้างหน้าได้มีแต่เฒ่าแก่ชรา เลี้ยงไปเท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็ผมขาวออกมาให้เห็นนะตาฝ้าฟางให้เห็นนะหูตึงให้เห็นนะฟันหลุดให้เห็นนะหนังเหี่ยวให้เห็นนะหลังค่อมให้เห็นนะ ผลที่สุดก็ตายให้เห็นเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นธรรมชาติ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเลี้ยงร่างกายเลี้ยงได้ในระดับหนึ่ง ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายเลี้ยงใจ เลี้ยงใจคือเอาคุณธรรม ศีลธรรมเข้าสู่จิตใจ ในพวกเมื่อพวกเรามีสมาธิธรรมมีปัญญาอยู่ในจิตใจแล้วอันนั้นแหละคือทางที่ถูกต้อง อาหารกายพวกเราก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในความประมาทเสาะแสวงหาทรัพย์มาเพื่อเลี้ยงร่างกาย แต่ส่วนจิตใจพวกเราก็ไม่ได้ประมาทสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจอันนั้น ผู้นั้นเป็นว่าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและท่านว่าเป็นผู้พร้อมเป็นผู้ เตรียมพร้อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ทั้งโลกและทางโลกและทางธรรม แต่ถ้าพวกเรามีแต่เสาะแสวงหาทรัพย์สมบัติ เลี้ยงร่างกายอย่างเดียวจะว่าตัวเองฉลาดแต่ยังไม่ใช่นะในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เลี้ยงร่างกายเลี้ยงขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะ ก็ถึงจุดอย่างที่ หลวงพ่อได้เรียนให้ทราบแต่ถ้าเลี้ยงจิตใจนี่นะ พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญเรื่องโซเฟอร์นะมากกว่าเรื่องร่างกาย เรื่องร่างกายเนี่ยถึงจะเลี้ยงยังไง เรื่องรถเนี่ยอีกสักวันหนึ่งมันต้องพังสลายตาย ถึงจุดจบของมันแต่นามธรรม ที่อยู่ในร่างนี้นะ ออกจากร่างนี้ไปแล้วก็ไปปฏิสนธิไปเกิดที่อื่นไปเกิดในภพภูมิต่างๆได้ ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีนั่นก็จะตามสนองถ้าทำกรรมชั่ว กรรมชั่วนั่นก็จะตามสนอง